วันนี้อยู่ๆก็หยิบหนังสือของสตีฟ จ็อบส์ที่วอลเตอร์ ไอแซคสันเขียนขึ้นทำให้ผมนึกถึงวีรกรรมสุดระห่ำของชายที่ชื่อสตีฟ จ็อบส์ความดื้อความเอาแต่ใจของสตีฟ จ็อบส์หลายครั้งช่างที่เป็นคนทำคอมพิวเตอร์ต้องมาบอกกับสตีฟเองว่าสิ่งที่สตีฟสั่งให้ทำนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหลายครั้งสตีฟชอบสั่งวิศวกรของตัวเองว่าให้ผลิตคอมพิวเตอร์ที่มีการออกแบบมีใช้เทคโนโลยีที่ดูล้ำสมัยอยู่เสมอเรียกง่ายๆนะครับว่าชอบสั่งให้ทำอะไรๆที่ในยุคสมัยนั้นมันทำได้ยากหรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำมันออกมาได้ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือทีมวิศวกรไม่มีใครทำตามคำสั่งได้เพราะมันยากจนเกินไปและเมื่อวิศวกรเดินไปบอกกับสตีฟ จ็อบส์ตามตรงว่าเขาไม่สามารถที่จะทำตามคำสั่งนั้นได้สิ่งที่วิศวกรได้กลับมาก็คือคำถามที่สตีฟ จ็อบส์ถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้จากนั้นทีมวิศวกรก็จะอธิบายว่าสาเหตุที่ทำไม่ได้มันเป็นเพราะว่าจากนั้นเมื่อสตีฟ จ็อบส์ฟังเสร็จก็พูดต่อว่าก็รู้แล้วนี่ว่าถ้าจะทำให้ได้มันต้องทำอะไรบ้างดังนั้นก็กลับไปทำให้มันได้พอนึกถึงเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าไอ้คำที่ว่าทำไม่ได้เพราะมันเป็นคำหนึ่งคำที่จำกัดศักยภาพของตัวเรามากๆและที่น่าตลกก็คือหลายครั้งที่เราบอกว่าเราไม่สามารถทำได้เพราะหลังจากคำว่าเพราะมันคือเหตุผลต่างๆมากมายที่หากเราลองมองให้ดีนี่แหละคือหนทางในการลงมือทำต่อทำไม่ได้เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าสาเหตุที่ทำไม่ได้มันมีอะไรบ้างดังนั้นก็ไปทำให้มันได้สิมันเหมือนกับคุณบอกว่าสอบตกแน่เลยเพราะไม่อ่านหนังสือดังนั้นเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าถ้าไม่อ่านจะสอบตกดังนั้นก็ไปอ่านมันสิหรือบางคนบอกว่าอยากจะสำเร็จเรื่องแต่ทำไม่ได้หรอกเพราะไม่มีความรู้คำถามคือทำไมไม่ไปหาความรู้ล่ะหลายครั้งนะครับคนเรารู้ทั้งรู้ว่าต้องทำอะไรแต่เลือกที่จะไม่ลงมือทำและเอาเหตุผลขึ้นมาเป็นข้ออ้างให้เราเองหยุดลงมือทำผมเชื่อมั่นว่าคนเราทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะทำอะไรได้สำเร็จอยู่แล้วและมีเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่หยุดเราไม่ลงมือทำต่อสิ่งนั้นก็คือตัวเราเองไม่มีใครหยุดเราได้นอกจากเราจะหยุดตัวเราเองนะครับ